สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คือเงียบแท้เอื้อย หึ โมเดิร์นผู้ใดวะคืองามแท้
โอ้ยเพลงเขาเวลากู
บ่เข้าดอก กว้างอีหลีเนาะ เดินวัดนี่เนาะ พี่น้อง แล้วแล้วเราก็โคจรมาหาดาราสาวเรา
เห็นแต่แมวนาง
นางไปไสเนาะ นี่นะฟืนนางหาฟืนไว้นี่นะนี่ บ้านของอินเลิฟมันเอง ทุกคนลืมนางไปหรือยัง
ขออนุญาตนะคะสาสัก
อย่าไปถามเขาเจ้าด้วยนะ เขาเจ้านั่งอยู่นะ
ที่นี่เกิดปลายผูก
มึงอย่าพาเอาไปวางไปก่อน วางหั่นแหละแถวนั่นแหละ นี่นะไปถามเขาเจ้าเด้อ เขาเจ้านั่งอันอยู่เซิงอัน เออดังๆหน่อยเด้อเสียงผู้ชายเวลาถามนั่น เวลาถามผู้ถามคนน่ะใส่เสียงผู้ชายมันจั่งเสียงดังฟังชัด มาแล้วมาแล้ว อืม ดาราสาวฉันวิ่งมาแล้วค่ะ ทุกคนลืมนางหรือยังคะ
โอ้ยนางเลี้ยงมานำได้คุณเอา
อืม <coughs>
มาแต่ใส่
มาแต่เรื่องอันไปนั่งเล่นนะพระเจ้าเรียกได้ปลุง
เธอคือสบายแท้เฮ้ย
โอ้ยมันสบายใจไปได้
เป็นหยังจั่งบ่สบายใจ
<laughs> อดเข่าท้องมือมันเอากินปลุงเลย
บ่ ก้มหัวลงมาจั่งซี้ดู
ฮะ
ป๊าดโตเธออะไร
จะไป
ฮะ
คงงอกที่ปลุง
หงอก
แม่
มึงพาไปก่อนมาจับกล่องนี้
ให้หนูถอนให้ไหม
อื
อยากย่อมก็บ่มีเงินนั่นแหละมันใกล้งอกขาวเลยจนโกนลุงเอ้ย
ม ดาราสาวของฉัน ไม่ได้เจอกันตั้งนานเธอ
สวัสดีค่ะ
ก็
แล้วล่าสุดนะคะ
อยาก
มาเจอกันอีกทีหงอกค่ะ
เออจะมา มาเจอหน้าเดี๋ยวบ่มีหาผมดำลุงเอ้ยเดี๋ยวนี้
ยับเข้ามาพี่ แสงน่ะ อ๋อ
เราไปบุญไปงานกับพวกกัน
ฉันคิดว่าเธอไปย้อมสีขาวไม่ใช่เหรอ
บ่ยอมแล้วบ่มีเงินแต่ว่าไปยอมอยู่แต่ว่ามันมันไปหารับจ้าง
อืม
มันไปรับจ้างได้เลย
ทุกมื้อนี้เธอ อั่น กินจั่งใดอยู่จั่งใดเดี๋ยวนี้
ก็อยู่ไปแต่มันนี่แหละแต่ว่าบ่มีแนวกินจะไปหาหยังก็บ่ได้ไป
บ่มีแนวกิน
แม่น
เธอบ่มีน้ำปลาบ่
กินแต่กระปูก็บ่อยากแล้วกระปู
บ่มีน้ำปลาบ่
โอ้บ่มีเงินซื้อ
จ้ำลงไปให้มีน้ำปลาน่ะ จ้ำแบบให้เป็นโรคไตไปเลยนะ
โอ้คันมีน่ะก็สิจ้ำกินอยู่บ่มีเงินซื้อ
น้ำปลาบ่มี
แม่นมันแพงบ่มีเงินซื้อก็เจ้าลูกเอ้ย
พอระยะห่าง
<chuckles>
<laughs>
นี่เธอมีผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองนอกพู้น
ขอบใจ ขอบใจเด้อลุงเออขอบใจหลายนี่แหละอาหารแลงมีแนวกินแล้วก็บ่แลงก็ว่าสินั่งเจ้าเขาไล่อยู่
ฝากเงินมาซื้อไข่ให้เธอ อืม อืม เธอสิให้อั่นเธอสิเฮ็ดแนวใดกิน
นางเจ้าก็ล่ะ
อันนี้นะอะว่าสิต้มเอาก็สิทอดกับน้ำมันกับแพงบ่มีเงินซื้อกับเจ้าอีกลุงเอ้ย
นางน่ะเป็นจั่งซี้เนาะ บ่มีจั่งใดก็บ่มีคือเก่า
เออ
เพราะนางบ่มีผัว
เออไปไปรับจ้างไปกันไปเฮ็ดงานนำเขาเจ้าก็ได้
แม่น
เฮ้ย
อ่า
อยู่ผู้เดียวก็บ่มีผู้บ่าวมาหาบ่
บ่
อ้าว
<laughs>
บ่มีผู้บ่าวมาหาเลย
เฮ้ย
บ่
อีหลีนี่
อ้าว
เออก็ดอกบ่ได้บ่มีไผมาหาอีก
แท้
ผู้บ่าวก็อึดเนาะ
อึด <chuckles>
หามาให้แหน่ว่าสิแหน่
<laughs> หามาให้แหน่ล่ะวะ
อืม
<coughs> เอามาวาง ใช่เนาะ
โอ๊ย เพลงก็พอเพลงพี่น้องเอ๊ย ผู้ทางหลัง ผู้ซาวสี่แลงห้าก็มาบัดนี้
มันบ่ ก่อนก็ได้เธอ
เออ บ่อนเพิ่นวางนี่แหละค่ะ
อะไรครัวเธอนี่ฉันก็นึกว่าแล้วเลยเธอ
อื ม
ยังบ่แล้วบ่มีเงินเลยถ้าว่ามีอยู่แล้วลุงเอ้ย
ป๊าดทางหลังหั้นนะพี่น้อง โอ๊ย ผม
อืม
ตายแล้วหนูตกใจเดะ ให้หนูถอนให้ไหม
โอ้ยแมวเธอนะ
ให้หนูถอนงอกให้ไหม <chuckles>
มันขาดสารอาหารบ่หรือหรือจั่งใดนี่นะ
แต่มันขาดนะก็แนวนี้ล่ะแมว
อันนี้ก็สิเป็นครัวของเพิ่น
อืม
อ้าวมีหนูมากวาดบ่เฮ้ย
โอ๊ย
คนนั่นแหละกว่า
<chuckles>
อ้าวเธอกวาดหายังอะนะ
คนหาหนู คนหาหนู
<laughs> ฉันนึกว่ามีหนู
<laughs> โอ๊ย
อืม
เออก็แม่น
ถ้ามีหนูเธอก็บ่ยากดอกเวลาเธอบ่มีแนวกินน่ะ
เออ
เธอก็ไล่จับหนูให้ได้กิน
แมวก็มีให้มันจับ
อ๋อ
อืม
ให้
ไล่จับหนูในเรือนน่ะกินเธอ
หนูในเฮือก็ยังบ่มีแต่สิแล่นเลยให้ไล่
อืม
อืม
จับลุงเอ้ย
ค่ะ
และแล้วพี่น้องเอ๋ย เราก็
อืม
โคจรมาเจอดาราสาวของเราอีก
อืมขอบใจลุงเอ้ย
ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม เธอได้ข้าวจักสอบ เธอไปเฮ็ดนานำเขาเจ้านะ
ได้ข้าวเช้าชามสอบ
เธอขนมาเบิด
อืมเขาเจ้า
เธอแบกมาเองบ่
เขาเจ้ามาส่งมือบุญน้องแต่อันเด้
อ๋อฉันนึกว่าเธออั่นแบบแบกมา
อ๋อ
โอ้ยเขาเจ้าให้ไปแก่เองแต่นางว่าบ่มีรถไปแก่ก็เลยว่าจะมาส่งว่ะ
เอง อ๋อ
อืม ดีแท้
อยู่มาก็หลายปีแล้วเธอ อยู่โสดมาก็หลายปีแล้ว
แม่
เธอก็บ่ได้เปิดประตูไว้เอาผู้ชายแหน่บ่
บ่
เป็น <laughs>
มีแต่นอนระวังแต่ผ้ากับเตรียม
เธอสิระวังเฮ็ดหยังเฮ้ย
โอ้ ย
เธอก็อยู่โสดมานานก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจ
บ่จังได้ ย้านเขาปาดคอเจ้าของอยากเขาขาดถิ่มว่าเจ้าของมีเงินขาตายว่าบ่มีเงินแล้ว
อ้าว
ลูกเอ้ย
คือเป็นจั่งซี้
เธอ เธออยากเฮ็ดอยู่ครัวน่ะ
ยังได้อยู่ลูกเอ้ย
ขอนะปะลุง
พอนะปัญญาใจดีแล้วจอยเฮ็ดแล้วจะทั้งหาแต่แล้วเขานี่
เฮ็ดหยัง
บ่มีเงินใช้เฮ็ดเรือนครัวก็บ่มีเงินนี่น่ะ
ขอสิเฮ็ดหยังเฮ้ย
ขอสิเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดแต่ปนครัวเด้
นี่เด้ผู้ใหญ่ใจดีสอยนางมานางก็ต่อได้ต่อมาอย่างนี้
ต่อได้แต่แค่นี้บ่มีเงินบ่จักทางไปหา
ปีเนาะ ปีกว่าเนาะ
แม่
อันนี้เนาะ
จังว่าอันพอนะปัญญาใจดีแล้วเบิ่งเรื่องหน้าต่างก็ยังบ่มีปกเอี้ยม
หน้าต่างพี่น้อง
ยังบ่มีเงินใส่
ฉันสิเว้าให้ฟังยามกลางคืนน่ะนางก็ทำท่าแบบเปิดหน้าต่างไว้แหน่
สังกะสี
ให้ผู้ชายเข้าไปหา
บ่ เห็นตอกว่าคักบ่ฮักคักลูกเอ้ยเห็นย้าน
เธอสิตอกไว้หยังเฮ้ย
ย้านน่ะตัวย้าน
โอ๊ย
ขออนุญาตอืม
อยากตายได้ลูกบ่ได้ใหญ่
อืม
อ้าว
อยู่กับลูกกันแล้วเพิ่น
เธอย้านเขาเข้าไปฆ่า
ย่านกับพระเจ้าพระข่าเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ระวังโตและนอนคนเดียว
อืม
อืม
นอน ลงเลย
<coughs> พี่น้องเอ๋ย
ขอความช่วยเหลือนำผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
ตะกี้หั้นเดะ เออ นางขอความช่วยเหลือแบบว่า
อ่าอยู่ได้เรือนไผ่
เฮ็ดโรงครัว
เรือนครัว
ฝนตกก็ลำบากดังไผ่
นาง
อืม
พระเปียกหมด
อยู่คนเดียว บ่ลูกนางน่ะไปอยู่ นอนอยู่ไส
นอนอยู่นั่นมันไม่น่ายก็เจ้าอยู่เทิงก็แหละไปลงมาอยู่
นางนอนคนเดียว
อยู่คนเดียวบ่มีก็บ่กินมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวเช้าก็แล้วข้าวแลงเลยนี่
อื
อื
มีแนวกิน
ม
ม
อยู่คนเดียวมันเปลี่ยวหัวใจเธอ
เจ้าสิไปหาหยังไปผู้เดียวก็แบบว่าผู้หญิงเนาะย้านเขาเจ้าฆ่าที่ลงไป
เธอ เธอมีหน้าต่างจักปล่องเกาะ
ตอนตอนนั้นบอกหนึ่งสองกีบทั้งนี้หากอันว่าพระเจ้าพามาบางหันก็ชื่อมาแล้วแต่บ่มีเงินใช้ชื่อพ่อแล้ว ตอนเจ้าให้บางอันพอนางอันนั้นพออิหยังพอถอนหัวตายอันเด้
อ๋อมีแล้วบานนั้นแต่บ่มีคนใส่ให้
ก็ มีเงิน
เออ เธอซื้อมาแล้วหน้าต่างน่ะ
บ่มีคน เออบ้านพับก็พอมาแล้ว แต่ว่าบ่มีเงินจ้างเขาเจ้าใช้ให้ลูกเดียว แต่ว่า
อันบานประตูน่ะเธอซื้อมาเบิดแล้วบ่ ตัวใหญ่เดะ
แม่น ตัวใหญ่หั้นแต่ยังบ่มีเงินแล้วแล้วบ่ได้
อ๋อซื้อแต่หน้าต่าง
แม่น
อืม
เธอเปิดไว้ เปิดแม่มันไว้เบิดทุกบานแล้วเธอ
ลุงก็แฮ่งคักหาหาทางอันแนวสิตายก็ง่าย
อ้าว
บอกให้ทางดีแหล้วแม่เว้าอะไรก็เด้อ
สิตายหยัง สิตายหยังเอาผู้ชาย
โอ้ยผู้ชายก็
ปีนี้น่ะเด้อฉันสิบอกเธอ
ก็มันนี่มันมาคนดีใครว่าจะมันมาบ่ตายพะโล
ปีนี้น่ะเธอต้องมีผัวให้ได้ เธอต้องท่องไว้เอาอยู่
โอ้ยคอน้ำลายพะลูกเอ้ยอยู่ไปได้ชิแหละ
นางบ่เอา
บ่เฮ็ดไปหากินนะ
โอ๊ย
นาง
พระเจ้าก็จัง
ตายแล้วไม่ไหว
ขอนำหลายๆ
แม่นเออขอนี่แหละ
นางบ่เอาผู้ชาย
เอายังซะบัดนี้
อืม
อืม นางสิอยู่โสด
ก็นี่ อยู่โสดจังแหละ
อืม
อยู่คนเดียว
มี
อยู่คนเดียว
แม่น
บ่ บ่เหงาหัวใจบ่
บ่
วันดีคืนดีพี่น้อง
เออ
มีผู้ชายเข้าไปบีบคอนาง
เออแม่น
อืม
ก็คิดว่าเขาอยากนาง
ลูกเอ้ย
บ่ได้แท้เขาสิฆ่านาง สิว่าในลักษณะ
อืม
โอ๊ยตายแล้วบัดนี้
เออ จักแม่นซาด
เอาไปก็มันยังกว่าผู้เก่าแล้วบ่เอามันอยู่ไปสิได้สบาย
อืม
อืม ๆ ๆ
นางหลาบ
ลาบแหละ
หลาบหลาย
อืมเป็นบทเรียนนางก็เลยจื่อ
เออ จื้อแล้วนะมันบ่เอา
ชาตินี้บ่เอา บ่ขออีกแล้วผู้ชายนี่
บ่ขอขอแต่เงินมาเฮ็ดเรือนนะผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างนี่แหละ
ขอแต่เงินมาเฮ็ดเรือนนะ โอ
คุณ
วันอยู่
เคนะ
แม่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายค่
วันเสาร์นี่แหละเฮ็ดได้มันลำบากฝนตก
เออ
ะ
ขอแต่เงินมาเฮ็ดเรือนค่ะ จบ
แม่นเฮ็ดได้มันบ่จักทางหา
อืม บ่จักทางหาอยู่คนเดียว
ฝากช่วยนางแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อนะผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างนี่แหละ
เนาะ
ค่ะ
มาจ้างสร้างให้นางใส่ อ่า บ้านนี้
บานประตู
พอเบิดแล้วแม่นบ่ สรุปเออ
แม่นบ้านพับก็พอแนวรองทั้งเทิงก็พอแต่ว่า
ทุกอย่างครบหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่คนมาใส่ให้
แต่ยังประตูใหญ่
ยังแต่ประตูใหญ่
สองด้าน
กับประตูใหญ่อ๋อ
สองด้าน
กับครัว
เพราะว่า
ที่จริงนะคันแม่นมีประตูแบบดี ๆ มันก็โอเคอยู่พี่น้องเอ๋ย
เออ
เว้าเล่นเว้าหัวไปก็
แม่นค่ะ
ว่าบางช่วงสองมื้อนี่ก็ประตูใต้ค่าเด้กุญแจใต้ค่างัดเลย
คันแม่นอั่น
<chuckles>
แต่ว่ากุญแจมันคลายบ่ได้เด้แบบ
ไปเฮ็ดแนวใด อ้าวไปเฮ็ด
อันนี้
ว่ามาอยู่พุ่นเนาะจนแล้ว
แนวใด
ใส่ใส่บานแล้วมันก็
เข้า
อืม
สบายใจเนาะปิดประตูมันก็สบายใจ
แม่นแต่ว่า
แบบว่านางอยากไปไสก็ได้หั้นเดะ
สบายใจ แม่นเจ้า
ยามกลางคืนมาก็นางก็ล็อกแล้วก็อยู่
แม่น
อันนี้เขามางัดนั่นเรียบร้อยแล้วเดะนี่
เรียบร้อยนี่
บ่ ถามแหน่ตอนไปน่ะ
แต่ระวังอยู่แต่เนาะ
เขางัดก็กอดคอมันโลด กอดแอวมัน อย่าไป
แม่นสิแล่นก่อนเขาเด้นะสิตามกกไม้
อยู่นำข้อยก่อน <laughs> กอดแอร์มาหลุดเฮ้ย เขาจะไปญาติมัน
ไม่ไหวอะ
เออ เธอก็ขัวเอาไข่นะ
หัวเอาคน
บ่อีเอื้อยตั้งแต่เฮิงนะฮะกะเก้านี้ โอ้ยกูเมื่อยว่ะเดี๋ยว <coughs>
อันนี้คือหน้าต่างของนาง
อ่า
แม่นั้นนั่นคือหน้าต่างของนางพี่น้อง
ติดตายค่ะ
เฮ็ดตีเองได้นะเฮ็ดเองได้แต่ตอนนี้เฮ็ดเองแต่ละเขาเจ้า
ติดแล้วติด ฮะ
อืม
เฮ็ดได้ช่วง
แล้วข่าวเธอน่ะอยู่ในเฮือนนี่บ่
ฮะ
ข่าวเธอไปไว้อยู่ไส
ในในเฮือนเฮือนก็หกหกลุงเอ้ย
โอ้ยระวังนะ อ้าว
มีแต่ มีแต่งิ้วมีแต่มอนเต็มอยู่บ่ได้เก็บ
บ่แม่นหนูเต็มอยู่บ่
บ่
พอดีแหละตื่นเช้ามาก็ เอามาย่างเลย
มันเลย บ่อยากกิน
แม่น
โอ้ลุงบอกให้เขาก็ลุงเลย
เธอไปหาฟืนอยู่ไสนี่นะ
ไปขอนะพระเจ้ามา
อืม พี่น้องนี่ได้นางไปหาฟืน
อยู่ป่าก็เลยไปขอนะพระเจ้านั่นนี่นั่น
ดาราสาวของฉัน
อ๋อพักกินเล็กกับบอตัดมันปงยอดเนาะ
อืม เธอต้องตัดออกเด้อเธอ
เล็กก็ จะไปเล็กแล้วปฏิแก้เลยจะไม่มีแนวใส่
อ้าว เธอก็แกงใส่หม้อแหละเฮ้ย
ไอ้เด้หาผัวให้ หาผัว
โอ้ยเรามาพักว่าหน้าเขาเขาจะว่า
<coughs> สูบเบิ่งดูน้ำเธอนั้นแห้งอยู่บ่ สูบเบิ่ง อืม ก็ใช้ได้อยู่นางบ่ได้มีไฟฟ้าเด้พี่น้องนางอยู่คนเดียว
แต่ว่าอันใจอันนี้ก็ยังลำบากแล้วนี่ไพ่ต้องว่ารัฐบาลเขาคนชราเขาเขาไม่เงินความคิดนาง
พุ ดึงมาจากพุ
แม่นแต่ถ้าบ่มีไพ่แต่ว่า
อ้าว นี่เด้สนะเธอนี่
ว่านะพระเจ้าก็ได้อยู่แต่ว่าพระเจ้าก็อยู่หน้าเนาะ
นั่นใส่เบิ่ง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  บ่ทันเว้าเรื่องไฟนะเธอ
ฮะ
นี่นะนี่เอามาจากหลัก ตอนนี้ก็ได้
อันนี้นั่นได้อยู่แต่ว่ามัน ก็ก็ไม่มีสาย
บ่โอ้ยเพลงก็ลอยมาจักสิว่าได้ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเข้าแล้วบ่จัก พี่น้องป้องปายเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเพลงน่ะมันดังมาแรงขนาดเลยแบบจวดจวดมาบัดนี้
ขอบคุณใจลาย ใจเด้อเอาไข่มาให้
เออขอบใจเด้อที่เอาเข้ามา
แรงเลย
ขอบคุณมากๆเด้อพี่เด้อที่แบบ
ใจเราจะฝากมาทุก
หนึ่งเห็น in love เนาะ
คนเด้อ
ดาราสาวของเรานะฮะ
ใจลาย
ขอบคุณหลายๆ เธอก็สิได้กินหลายมื้อเติบแล้วหั้นเนาะ
เพิ่นสิต้มแล้วก็สิอบ
คันแม่นเธอซื้อเองก็ แผงละเจ็ดสิบพันพู้นเด้อเธอ
เป็นแต่ว่า บ่ค่อยชื่อแบบแบบมันแพงอะมันไม่เงินเด้
ก็เลยบ่กินซะ
ก็เลยบ่กินซ้ำแล้วก็เลยอด
อืม ดาราสาวของฉันน่าสงสารมาก